สวัสดีครับคลิปนี้ช่องMUTELUอยู่ที่ศูนย์พระอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับปากซอยเพชรเกษม24นะครับภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็น ประกาศนียบัตรงานประกวดพระครั้งที่ผ่านๆมานะครับ ในช่วงนี้อาจารย์สุรพล ไม่ได้จัดงานนะครับแต่ก็ยังทำคลิปอยู่การจัดงานประกวดพระของอาจารย์สุรพลนะครับจุดประสงค์ที่ชัดเจนคือเพื่อนำเงินรายได้ สมทบบุญกฐิน โดยจะนำพระที่มีอยู่ นอกจากรายได้จากการส่งพระแล้วก็นำพระที่มีอยู่ไปแบ่งปันพุทธคุณ อย่างที่เห็นนี่นะครับพระสังกระจายกู่วัดเงินคลองเตย นี่นะครับแบ่งปันพุทธคุณเพื่องานบุญทอดกฐินในช่วง ออกพรรษานี้นะครับ3วัดนะครับ วัดเกียงไกรเหนือ วัดพนมเศษใต้ และวัดป่านานวลที่ 101นะครับ วันนี้เราอาจารย์สุรพลจะมาแบ่งปันพุทธคุณ ชุดพระปิดตานะครับว่าจะมีสำนักไหนบ้างนะครับ ราคาเราไม่ได้บอกไว้นะครับให้ทุกคนโทรมาสอบถามเองนะครับแต่ที่แน่ๆคือ ราคาจับต้องได้พุทธคุณ มีอยู่จริงนี่นะครับอาจารย์สุรพลเล่นพระทั้งจับพลังทั้งสายวิทย์เอามันทุกอย่างที่คนเชื่อนะครับอันนี้ก็แบ่งปันหมดเลยนะครับนอกจากนี้แล้วพระสุมก่อ ก็มีแบ่งปันให้ FC เช่นกันนะครับใครชอบแบบไหนมาหาอาจารย์สุรพลแล้วก็จะได้แบบนั้นนะครับ วันนี้ผมมีพยาผักขออยู่ตัวหนึ่ง เลยจะมาขอพระอันนี้ขอเลยนะครับ พระซุ้มกอ ที่เป็นหลังก้นหอยและหลังพระยืนประทานพรอันนี้พระพิมพ์ฤาษีนะครับ ผมจะขอพระอาจารย์สุรพลเฉพาะพิมพ์แปลกๆเท่านั้นนะครับเอาไว้คุยนี่นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องพระปิดตากับอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
ต้องขอแสดงความเสียใจกับชาวกำแพงเพชรปีนี้ไม่ได้เป็นประธานกฐินที่นั่นเพราะอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
พูดไปเดี๋ยว
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอก
อ่า
อาจารย์สุรพลมีประสบเหตุเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปที่ว่าหลวงพ่อไม่โปร่งใส
คือ ใช่ ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งโปรแกรมไป อยู่แล้วแต่พอดี พวกกรรมการวัด ก็ว่าบอกว่า เจ้าวาดมีพฤติการที่ไม่ดี
นี่เป็นเลยบอกว่าปีนี้ไปทอดวัดอื่นก่อน
ใช่
ถ้าได้กรรมเจ้าวาดคนใหม่
ที่ไม่ดี
ถึง ที่บดีคนนี้ถึงจะไปทอดให้
เพราะว่าเขาจะสร้างศาลา สวดศพอะ
ศาลาเมน
สารเม
ครับ
เราก็รับปากเราไป ก็ที่ผมไม่ไปเพราะว่า ถ้าปีที่แล้ว ลงขึ้นเจ้าวาดเอาเงินไปแล้ว
หลังจากได้ทอดกฐินคืนเดียว
เดี๋ยว
ครับ
ลงขึ้นเอาเงินไป กลับมา เงิน ไม่รู้ไปไหนหมด
ครับ
ก็เลยเขาบอกว่า ไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้นะ ก็บอกว่าไม่ต้องมาแล้วเพราะว่ามัน ไม่โปร่งใสอ่ะ
ครับ
คือ พูดง่ายๆว่า คณะกรรมการของเขาใจบริสุทธิ์อ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ไปเห็นแบบนี้แล้วเขาก็ไม่อยากได้
ครับ
ใช่ไหม
เขามาบอกตรงๆเลย
ถ้า
ไม่งั้นจะต้องโดนอีกปีหนึ่ง
ใช่
ครับ อาจารย์ครับการจัดงานทุกครั้งนี้อาจารย์จะมีแบ่งเงินไปทอดกฐิน
ก็แบ่งเอาทุนกลับคืนมาหมดแล้วก็ส่วนกำไรทั้งหมดก็
ครับ
ให้ไป ผมจัดที่ทั้งหมดไม่ใช่บาทสองบาทนะ หลายแสนนะ
หลักแสน
หลายแสน
ครับผมหลักหลายแสนบาท
กรรมการกับผู้ช่วยกรรมการก็ล่อเป็นแสนแล้ว
ครับ
คนละ5,000 5,000 5,000 ผู้ช่วยก็500
ครับ
500 500
ครับ อ่ะวันนี้เราจะมาแบ่งปันพระชุดพระปิดตาทำไมมีเยอะขนาดนี้อาจารย์
อ้าวก็สะสมมาตั้ง60 ปีอ่ะ
สะสมไว้60 ปี องค์เล็กๆที่มีเป็นถุงๆนี่
ก็มีเหมือนกัน
ครับอันนี้เป็นร้อยร้อยองค์
อาจารย์และองค์
นี่คืออะไรอาจารย์
นี่คือ
พระปิดตา
เม็ดกระดุมของหลวงปู่ศุขวัดปากประมาคำเท่า
ปิดดาเม็ดกระดุมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้นะครับปิดตาเม็ดกระดุมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ของมะขามเท่าเนี่ยผมไม่เยอะ
ครับ
ทั้งเหรียญ ทั้งสี่เหลี่ยมประภามณฑล
ครับ
ทั้งเนื้อตะกั่ว ทั้งเนื้อรุ่นแรกกันนะ
ครับ
รุ่นแรกที่ ผมกล้าพูดได้ว่าไม่มีใครเคยเจอ นี่ เป็น
นี่เนื้ออะไร
เนี่ย ก็ หลวงปู่ศุขไง แต่ว่ารุ่นแรกที่เขาหล่อ หูในตัว
เหรียญหล่อ หมูในตัวหลวงปู่สุข
ใช่ใช่
อันนี้มีนะครับ ประภามณฑล
ปกติ ส่วนใหญ่ก็จะ โชว์กันพิมพ์นี้ใช่ไหม
ครับ
แต่นี่ พิมพ์เนี่ย ของพิมพ์เนี่ย มันหายาก ตั้งแต่ใหม่ๆแรกๆแล้วเนื้อหามวลสารเก่าดูจะเก่า
ครับ ครับ นี่นะครับ พระพิมพ์หลวงปู่สุขพิมพ์ประภามณฑล
ครับ
อันนี้หล่อโบราณ แต่ทำไมเป็นสูงขนาดนี้คนอื่นองค์หนึ่งเขาหาแทบพลิกแผ่นดินแต่อาจารย์สุรพล หรือเป็นเจ้าของโรงหล่อ
อ้าว ไม่ใช่
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะ
อันนี้แบ่งปันด้วยไหม
อันนี้ก็แบ่งปันได้
อันนี้ถ้าใครมาที่ศูนย์นะครับแบ่งปันได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวค่อย ใส่ เรียงให้เขาดูว่า อย่างเงี้ยคุณจะเจอไหม
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ย ไม่ต้องเราเอาไอ้พวกที่มีหูในตัวเนี่ย
มีหูในตัว อันนี้นะครับพิมพ์มีหูในตัว
รับรองว่าไม่มีใครมีเยอะ
ครับ นี่ครับมีหูในตัว หล่อโบราณมีหูในตัว
สมัยก่อนมันยังไม่มี
ไม่มี
เลี่ยมพระเลี่ยมพระอะไรเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เขาก็หล่อแบบมีหูในตัว
ครับ
เอาไป คล้องได้เลยไง
ครับ
อาจจะยากแล้ว
ครับ
พูดได้แค่นี้ว่า
อาจารย์อ่ะแล้วอย่างกับชุดนี้เป็นไง
ชุดนี้พวกนี้ ก็ได้จากเมืองชลบุรีอ่ะ
ครับ
ชลบุรีก็ได้ อันนี้จากชลบุรีอันนี้จาก แปดริ้วอ่ะ
ครับ
วัดท่าลาด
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 ครับ
แล้วพวกนี้ หลวงปู่ไข่พวกนี้ ก็ได้จาก วัดสุขุมวิท
อาจารย์
ครับผม
เขาบอกเซียนห้างไม่เล่น
เรื่องของมันเลยเพราะว่า
ฟังไว้นะครับเซียนห้างไม่เล่น
เรื่องของเขา
เรื่องของเขาเลย
คือเขาจะเล่นและไม่เล่น
แล้วแต่เขา
มันแล้วแต่เขาเพราะ
เราจะเล่นเรื่องของเรา
เราก็เรื่องของเรา
ครับ
เพราะเราเล่นไม่เหมือนเขา
เขาก็เล่นเราก็ไม่เล่นของเขาเขาไม่เล่นของเราเหมือนกัน
เราก็ไม่เล่นของเขา เพราะว่า ของเขาเนี่ยนะ จะพูดไงดี คือเอาว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
อืม
มันอย่าพูดเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไปโจมตีเขานะ คือของเราเนี่ยนะ ใครได้จากผมไปเนี่ย รับรองว่า คุ้มครองคุณได้แน่นอน
ครับ
ปลอดภัยแน่นอน
ครับ
มี ที่เคย บูชาไปแล้วก็ ชนพังยับเลย
มี FC เคยบูชาพระอาจารย์ไปหรอ
ใช่
ครับ
บูชาบางขุนพรหมไปไง
ครับ
อยู่อุบลราชธานี
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ ไลน์มาบอกผมบอกอาจารย์ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้อาจารย์ฟัง ผมบูชาพระจากอาจารย์มา ก็ให้ติดตัวอยู่ แล้วผมขับรถไปทำงาน ปรากฏว่า หลับใน
ครับ
พอหลับในปุ๊บ ชนเสาไฟฟ้าหักไปหนึ่งต้น รถ สองที่เลย พลิกตั้งหลายตลบ แล้วก็สลบไปเลย เสร็จแล้วเขาก็ถ่ายไม่ดูหมดนะ ระหว่าง ชนเสา รถเสียหายตัวสลบ แล้วก็ บันทึกประจำวันของกรมตำรวจ ว่าขับรถประมาทชน เสาเขาเสียหายหนึ่งต้น ก็เป็น แต่ค่าใช้จ่ายเสาต้น700,000นะ
เสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง700,000 กว่า
ครับ เขาบอกว่าแต่ ตัวเขาไม่เป็นไรตัวพระ ถ่ายมาให้ดูนะถลอกนิดหน่อย เท่านั้นเอง แล้ว
อาจารย์ให้เขาบูชาได้ หลักพัน
หมื่นเดียวมั้ง
หลักหมื่น
หมื่นเดียว
พระอาจารย์มีคนบอกว่าพระแท้ต้องแพง
ก็ต้มเขาไง
พระแท้ไม่จำเป็นต้องแพง
มันจำเป็นเหรอโอ้ย มันในคำว่าพระเก๊ต้องแพงเนี่ย ไอ้ก็ต้มหมูนั่นไง
พระแท้ต้องแพงเนี่ย
โอ้ยถ้าอยู่กับเซียนต้องแท้ต้องแท้ แล้วต้องแพง แล้ว ถ้าอยู่กับบ้านคนธรรมดาเก๊หมด
ครับ
เขาจะมีคติว่า หนึ่ง เจ้ากับเซียนเนี่ยมันต้องเป็นพระแท้ สอง อะไรวะมันมีอยู่สามอย่างอะ
ครับ
แบบว่าพูดง่ายๆว่า ถ้าคุณ ไปถามชุดของมันเนี่ยนะก็หมายถึงว่าเขาจะมีกลุ่มอ่ะ เขาจะกลุ่มสมาชิกเขาอ่ะ
ครับ
เขาบอกแท้หมด แต่พอไปอีกกลุ่มหนึ่ง ถ้ามันเก๊หมด อย่าง ที่ผ่านมา ระหว่างพันทิพย์กับท่าพระจันทร์ มันก็ มึงแมวของกูกูก็แมวของมึงถูกไหม
ครับ
เพราะต่างก็ต่างรู้ว่า
ครับ
มันก็เล่นพระเก๊ แล้วมึงเก๊ของกูเก๊กูเก๊กันเก๊ของมึงเก๊ อ่ะ
เก๊ทั้งคู่
มันเก๊ทั้งคู่
อาจารย์ เขาบอกว่าพระเก๊ขายไม่ได้
โอ้ย
ฟังไว้นะครับไอ้คนที่บอกว่าพระเก๊ขายยากขายไม่ได้อาจารย์บอกแต่อาจารย์สุรพลมองว่าอีกเรื่องนึงเลย
มันบอก มันคนเรื่องอะไรวัน <laughs> พอดี ไปที่ไหนวะ ไปที่ วงเวียนใหญ่
ครับ
แล้วก็เจอเขานั่งส่องพระ อยู่ อันนั้นพระเก๊แท้ๆมันก็ส่องอยู่ได้ แล้วก็ แล้ว ผมก็ถาม พอเข้าไปแล้วผมก็ถามว่า ลุงแล้วอย่างเงี้ยนะ วันนึงขายได้กี่ตังค์อ่ะได้ค่ากับข้าวกลับบ้านไหม บอกได้แล้ววัน 4-5 พัน
ครับ
ผมบอกอ้าวทำไมอ่ะ พอแท้ขายแพง พอพันกว่าบาทมันก็วางเลยแล้วแล้วก็ไปจับ
อ่า
พระองค์ที่ถูกๆ100 200 300บอกมัน300มันก็ตอบ200
ครับ
ต่อ100ไง
อ่า
มันขายหมด
โดน ครับก็โดนแล้ว
โดนแล้ว
ครับผม
มันทำมาจากท่าพระจันทร์มันก็20 บาท ผมเสียเพื่อนไปนะ หลายคนเลย
ครับ
มันมาพระไม่ผมดูผมบอกว่า เฮ้ยพระเนี่ยมันเก๊ บอกเก๊ได้ไง มีพระขอเช่าเขาอ่ะคือหมายถึงเป็นพระเลยนะ
ครับ
ขอเช่าเขาองค์เนี่ย6,000บอกว่า มึงรีบกลับไปขายเขาเลย
อ่า
มันไม่ต้องเก็บไว้หรอกเพราะ องค์นี้มึงเช่ามาอย่างมากก็30 บาท
อืม
ก็ว่าแพงชิบหายเลย กูถามมึงจริงมึงซื้อมาเท่าไหร่30 บาท
ครับ
อ้าว แล้วจุดประสงค์ที่มึงซื้อพระเนี่ยนะ มึงไปเที่ยวเดินตามตลาด นับซื้อพระแผงพระ ตั้งขายเนี่ย
ครับ
โดยมึงดูไม่เป็นเนี่ยมึงจะเก็บไว้ทำไม เก็บไว้จนแก่ๆก็ขาย
ครับ
บอก ตอนนี้นะ มึงซื้อมา30พอมันแก่แล้วเหลือองค์ละ10 บาท
ครับ
ว่ามันเก๊นะตอนนี้ พออีก100 ปีมันก็เก๊ ไม่ใช่มันเก็บแล้วมันจะแท้นะ
อาจารย์ฉุนไหมว่าเขาบอกว่าพระของอาจารย์สุรพลเก๊
เฮ้ย
ช่องผมมันยังบอกว่าช่องสองพระเก๊
แต่ คือ
เก๊ใครเก๊มันแท้ใครแท้มัน
ก็ มันมี ไอ้ที่ว่า บางทีอ่ะอาจารย์นะ ไปทำคลิปอ่ะ อาจารย์ไม่รู้หรอกเพราะอาจารย์ไม่ได้เล่นพระใช่ไหม
ครับ
เราจะไปรู้ได้ใครเรียกกูไปทำกูก็ไปทำ แต่พระของเขาเนี่ยนะมันเจ๊หมด โดยอาจารย์ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ครับ ถ่ายให้ทำให้ แต่ปรากฏว่าพอเขาดูแล้ว มันจะกลายเป็น เขาเรียกอะไรต่อไปจะเสียหมด
ครับ
เข้าใจไหม คือ ว่า กลายเป็นว่า ท่านลงพระเก ท่านลงคลิปแบบพระเก
ครับ
เพราะว่า อย่าลืมว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะ คนได้พระเป็นมันมี นะ ตัวพระเป็นมันมีแต่ถ้าเรา ไปทำคลิปโดยไม่รู้ว่า ไอ้นี่มันขายพระเก มัน เขาก็ต้องว่าเรา ทำพระแก้หมายถึงว่าออกที่พระแก้
ครับ
ถูกไหม เพราะว่าถ้าอาจารย์รู้ดูพระเป็นอาจารย์ก็จะไม่ออก เพราะว่าสมมุตินะ ได้10,000ชื่อเสียงเสียหมดเลย
ครับ
แล้วมันจะคุ้มไหมสมมตินะสมมติก่อน
ครับ
ใช่ไหม อย่างเขาบอกอาจารย์ ออกคลิปเป็นพระเก
เก๊ก็เก๊อย่าซื้อถ้ารู้ว่าเป็นเก๊ต้องแชร์ให้พวกดู ถ้าใครรู้ว่าผมไปทำคลิปไหนว่าไอคนนี้เล่นพระเก๊ต้องแชร์ไปแบบบอกว่าเอ้ยอย่าเล่นนะเพื่อป้องกัน
คือ มัน ผมอยากจะพูดกับอาจารย์หลายครั้งแล้ว
ครับ
แต่ก็
พูดมาเลยพูดมาเลยให้พูดให้พูด ผมดูพระไม่เป็น
รู้แล้วไงว่า ดูพระไม่เป็น
ครับ
ก็ถึงบอกว่า อย่างเอาสมมติมีอยู่คนหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
อย่าเอ่ยชื่อเอาว่ามีอยู่คนหนึ่งอ่ะ มันตั้งใจขายพระเก๊อ่ะ ใช่ไหมให้ช่าง ไปถ่าย ออก กล้องออกอะไรอะไร รับรอง ไอ้ มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
คือจะเล่าให้ฟัง พระชุดที่เขาออกนี่นะ มันเป็นพระชุดที่ เขาออกเดิมอ่ะ เขาสั่ง แล้วทีนี้มันแกะ ยอยักษ์ เป็นนักอากาศ เห็นไหม ขายมาไว้เขาก็ไม่เอา เขาให้แกะใหม่ เพราะคำว่ายอยักษ์อ่ะ มันต้องเป็นการันเท่านั้นเอง
ครับ
มันไม่ใช่นักอากาศคุณจะอ่านยังไง ถูกไหม
ครับ
เสร็จแล้วมันไปเจอที่โรงงาน มันก็ไปซื้อจากโรงงานมันเรียกอาจารย์ไปถ่าย มันก็ขายดี เพราะคนไม่ได้สังเกตตัวยอยักษ์
ครับ
การันไง เสร็จแล้ว <coughs> พอขายดี มันก็ไปเอาโรงงาน สั่งโรงงานทำ หลวงพ่อกัน หลวงพ่อเอี่ยมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อฉุย เอาหมดเลยมาออกอาจารย์จะไปออกก็ ไอเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่า คือ พูดไปมันก็ไม่ดีอ่ะถูกไหม
ครับ คือแท้แต่ละกลุ่มเขาเล่นไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย เราไม่จะมา เอาง่ายๆ คนง่ายๆแบบอาจารย์ มีหน้าที่หากินถ่ายอย่างเดียว มันจะแก้จะแท้ไม่รู้
แท้
กูออกให้มันอย่างเดียว
ก็กลุ่มเขาบอกแท้ ผมไปเถียงเขา คือผมจะไม่ค่อยเถียงกลุ่มเขาดูแท้ ก็เรื่องของเขา
ได้ ก็ผมบอกแล้วไง อาจารย์ดูพระไม่เป็นไม่รู้
ครับ
เขาบอกแท้ยังไงมันก็แท้ถูกไหม
ครับแท้เขาขายกันได้ด้วยไง
เพราะขายได้ไง เพราะไอ้ คนที่ไม่รู้ไงซื้ออะ
ครับ
แล้วก่อน คนที่ไม่เคยเห็นของจริง มันซื้อไปพอรู้เป็นของจริง มันก็ เสียชื่อแล้ว
ไปซื้อ ครับ
ถูกไหม น่าจะเคยได้ข่าวนะ ว่า พอมันขายของไปแล้ว ตบตีกัน ดีว่าเขาไม่เอาตายนะถ้าเอาตายตายไปแล้ว
ครับ
ที่เขาตีสั่งสอนเรื่องไงสักอย่าง ก็หมูเขาอะ
ครับ อาจารย์ แบ่งปันเท่าไหร่ทั้งหมดแล้วหมดเลยเหรอ
คือหมายถึงว่า
มาก่อนเลือกก่อน
เขา ก็มี เท่าไหร่ถ้าอยากได้ก็เอาไปเพราะว่า
ครับ
เราไปทำบุญ ได้อย่างหนึ่ง เรามีเยอะจนพอนะ ที่เรา เอาสักแสนคน สักแสนองค์ก็ยังพอมีให้
ครับ
เอาอย่างเงี้ยกัน
ครับ
แบบว่า <laughs> แต่รับรองได้ว่า ให้ไปจับพุทธคุณนะ
อาจารย์เล่นจับพลังด้วยเล่นสายวิทย์ด้วย จับพลังดีตรงไหน
พระถ้าจับพลังไม่ได้เลยนะ โดนเจ๊ทุกคน ผมจะบอก ให้แค่นี้
ครับ
เพราะว่าคนดูเนื้อดูหางดู นะฮะมันเก่าเก่าจริง อย่างเวลาเนี้ยนะ พระหีบทั้งหลายแหละ ไอ้ที่เขาบอกโอ้มีเป็นกี่หีบกี่หีบเนี่ย มันเก่าจริงครับแต่ว่า ไม่ใช่สมเด็จพระจารย์โตปกเสกนะ
ครับ
มัน คุณคิดดูดิ มันปั่นจนกระทั่งกลายเป็นของพระอาจารย์โต มัน เราก็พูดไม่ได้เพราะ ซื้อ ไม่ใช่เงินเรา ถูกไหมเงินของเขาซื้อ เขาจะโดนเชียนต้ม10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้านก็อย่างเขา มันมีเหมือนตลาดท่องเที่ยว ที่เราไป ไปใต้ด้วยกันนะ
ครับ
มันก็ซื้อ หลวงพ่อแก้ว จาก เสียใหญ่บนนั่งกันที่
ครับ
14 ล้าน แล้วกลายเป็น มาผมดู อ้าวมันไม่ใช่มันของหลวงปาน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมเลยบอกว่าเอ้า ถ้าหลวงพ่อแก้วนะมันต้องอย่างนี้นะ ผมก็ให้ดู ไอ้ ใบ แชร์ เขาบอกถ้าคืนเขาต้องเสีย 30%
ครับ
ไป3 ล้านกว่า คืนเถอะ คุณเสีย3 ล้านกว่าดีกว่าคุณเสีย14 ล้าน ที่เราไปด้วยกันกินโต๊ะเดียวกันนะ
ครับเข้าใจครับ
กินปลาตัวละ50,000
ตัวละแสน
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งดิ
แสนเยอะ
ปีนี้นะครับอาจารย์สุรพลจะไปร่วมบุญทอดกฐิน3วัดนะครับ วัดเกรียงไกรเหนือ วัด
ทำลงเสียใต้
พนมเสกใต้และวัดป่านานวลนะครับ
งานนวล ครับผม
วัดป่านานวลนี่ไป
น่าจะไป
มหา101นะ
ใช่คือ ผมคงยังไม่ได้รถไปกับคุณ พงษ์ น่าจะไปกับเขา แต่เขา เอารถไปจอดบ้านเขาแล้วก็
ไปต่ออีกที
ไปต่อ
ต่อเจอกันนะครับทั้ง3งานนี้นะครับผมจะไปสัก2งานก่อน เพื่องานตรงกันตั้งใจจะไปทั้ง3งานนะครับ ก็อาจารย์สุรพลน่ะจะนำเงินที่ได้จากการให้เช่าบูชาครั้งนี้ไปร่วมบุญกฐินเท่านั้นนะครับ นี่นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ใคร อยากได้ก็มา
มาก่อนได้ก่อน
แล้วแต่ FC ก็แล้วกัน
ครับ
ใครอยากได้ก็มา
ไม่รับส่งไปรษณีย์
ถ้าเป็นไปได้นะ มาที่ศูนย์ของผมเลยดีกว่า เพราะว่า
อาจารย์มี80แล้วไม่คล่องตัวในการส่งไปรษณีย์ไทย
ระหว่าง ไม่ใช่ ไอ้อย่างนั้นได้แต่ทีเนี้ยอยากจะมาเพราะอะไรรู้ไหม คุณจะได้มีเวลาศึกษาว่า พระ หาสะสมไปจากท้องตลาดเนี่ยนะ มันอยู่ที่เป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่ง การมอบพระใช่ไหม คือ เราทำแบบโบราณน่ะ มันไม่ใช่อย่างว่าอยากจะเช่าก็เอาไปเลยไม่ใช่ คือมันต้องมอบให้ขาดจากตัวเราด้วยนะ
ครับ
อย่างเนี้ยมันพระของผมใช่ไหมเช่ามาเอาแล้วคนเช่าต่อไป
ครับ
แล้ว ถ้าผมไม่บอกว่าให้ไปอยู่ผมเนี่ยนะ
ครับ
ยังอยู่กับผมนะรู้ป่ะ
ครับ คนเล่นพระโบยุคโบราณเขาเชื่ออย่างนั้น
ใช่ เพราะฉะนั้น โบราณเขาจะอย่างเงี้ย จะให้ใครเนี่ย ต้องประสิทธิ์ที่ให้เขา พุทธังประสิทธิ์ที่เมธรรมประสิทธิ์สังฆประสิทธิ์ที่แล้วมอบให้เขา ข้าพเจ้าสุรพล สารไม่ศักดิ์เจ้าของพระสมปอ โดยชอบธรรม บัดนี้ได้มีคุณไตรเทพแตงโม ได้มา
มาเช่า
จะนำท่านไปสักการะบูชา เราก็ อวยพรให้ไปด้วยอะไรเนี่ยใช่ไหม ไปอยู่กับเขาแล้วก็ ไหนที่เขาปรารถนา ก็ ขอให้เขาได้สมใจตั้งปรารถนาทุกประการ ขอให้คุ้มครองเขา ทั้งครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพะก็เหตุใจอะไรจงอย่าได้บังเกิดกับเขา
ครับ
ไอ้เหตุที่ผมอยากให้มารับกับมือเองก็เพราะอย่างนี้แหละ
อยากให้มารับกับมือที่ศูนย์ ก็ตรงสถานีรถไฟฟ้าอะไรกัน
บางไผ่
สถานีรถไฟฟ้าบางไผ่นะครับเส้นเพชรเกษมนะครับ อยู่บางใหญ่ก็นั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับอยู่ดอนเมืองอยู่มินบุรี
ตรงไหนก็นั่งได้ เป็นบุรีอยู่รามอินทราอะไรก็ได้
ก็โทรมาก่อนนะครับตามเบอร์ที่แจ้งไว้ด้านบนนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับถ้าใครสนใจพระของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ แบ่งปันพุทธคุณทุกองค์ ในราคาที่จับต้องได้นะครับบอกตรงๆเลยนะครับ มาก่อนเลือกก่อนนะครับ คลิปนี้ผมทำวันที่30 กันยายน
68
2568 นะครับถ้าใครดูคลิปนี้ในปี 2569 2570 นะครับ ไม่ต้องโทรถามแล้วนะครับ หมดไปนานแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านบนให้กับ FC นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่อาจารย์สุรพล อนุญาตให้ลงเบอร์โทรศัพท์นะครับก่อนหน้านี้ทุกคลิปไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้จะให้ FC มาติดต่อกับอาจารย์สุรพลโดยตรงนะครับอาจารย์สุรพลรับสายเองนะครับสวัสดีครับ